Document ประตูลับเผยความลับอันมืดมิดของฆาตกรสารคดี YouTube เกี่ยวกับสื่อมวลชนติดต่อเราผู้สร้างโฆษณานักพัฒนาข้อกำหนดความเป็นส่วนตัวนโยบายและความปลอดภัยวิธีการทำงานของ YouTube ทดสอบฟีเจอร์ใหม่ NFA Sunday Ticket Document ไม่มีประตูลับเมื่อเซียร่าวัย 20 ปีหายตัวไปอย่างน่าสลดขณะวิ่งจ็อกกิ้งในเดลต้าโอไฮโอตำรวจต้องแข่งกับเวลาเพื่อตามหาเธอก่อนที่เธอจะเผชิญชะตากรรมอันน่าสยดสยองการค้นพบที่น่าสะพรึงกลัวถูกพบในโรงนาของผู้ต้องสงสัยคุณจะทำให้ฉันรู้สึกแย่และคิดว่ามันแปลกประหลาดถ้าคุณรู้ว่าฉันทำอะไรเพื่อหาเลี้ยงชีพมันคือการจัดการกับความวิปริตฉันโกรธมากตอนนี้คุณทำให้เราทุกคนอับอายการค้นพบที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ไม่มีใครพร้อมรับมือกับการเปิดเผยอันน่าสยองที่รออยู่ในส่วนลึกของประตูลับที่ซ่อนอยู่ วันที่ 19 กรกฎาคม 2016 เซียร่าจ็อกกินวัย 20 ปีใช้เวลาช่วงบ่ายกับแฟนหนุ่มของเธอก่อนจะปั่นจักรยานกลับบ้านระยะทาง 8 ไมล์แต่โชคไม่ดีที่การเดินทางครั้งนี้เป็นครั้งที่เซียร่าไม่มีวันได้กลับถึงบ้านหลังจากไม่ได้รับการติดต่อจากเธอเป็นเวลานานจอร์จโคนซินสกีแฟนหนุ่มของเธอโทรหาครอบครัวเพื่อตรวจสอบว่าเธอถึงบ้านหรือยังเมื่อครอบครัวรู้ว่าไม่มีใครเห็นหรือพูดคุยกับเซียราหลังจากที่เธอออกจากบ้านของจอร์จพวกเขารู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติตำรวจได้รับการติดต่อและการค้นหาครั้งใหญ่เริ่มขึ้นทันที ไม่นานนักเจ้าหน้าที่พบร่องรอยของเซียร่าแต่สิ่งที่พบทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวในทุ่งข้าวโพดถนนคันทรีรถ6พบจักรยานของเซียราถูกทิ้งไว้ข้างๆกันมีหูฟังฟิลแว่นตาผู้ชายและหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์แม้ว่าจะเป็นหลักฐานเพียงเล็กน้อยแต่สิ่งเหล่านี้ช่วยชี้ทางให้ตำรวจมุ่งไปยังผู้ต้องสงสัยที่มีศักยภาพจอร์จโคนซินสกีไม่เพียงแต่เป็นคนสุดท้ายที่เห็นและพูดคุยกับเซียราแต่เขายังขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเจ้าหน้าที่ FBI เข้ามาช่วยในคดีนี้และรีบนำจอชมาสอบปากคำเสียงบันทึกต่อไปนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน เมื่อคืนคุณเลิกงานตอน 4 โมงใช่ไหม ใช่ เล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นคุณไปไหน ตอนกลางวันเธอส่งข้อความมาถามว่าเฮ้กำลังทำอะไรอยู่ผมบอกว่ามาที่นี่สิเธอบอกว่าโอเคฉันจะปั่นจักรยานมาเรานั่งคุยกันสักพักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีเราคุยกันว่าเราควรขับรถไปส่งเธอที่บ้านหรือเธออยากปั่นจักรยานกลับเธอตัดสินใจว่าอยากปั่นจักรยานผมมีมอเตอร์ไซค์เลยคิดว่าจะตามเธอไปสักหน่อยเพื่อแกล้งเธอเล่นๆผมตามเธอไปตามถนนแล้วเธอบอกว่าไปได้แล้วผมเลยบอกลาแล้วกลับมา จากหมวกกันน็อกที่พบในที่เกิดเหตุดูเหมือนว่ามีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่กับเซียราตอนที่เธอถูกลักพาตัวแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าทั้งสองไม่ได้อยู่กันตามลำพังในคืนนั้นและอาจมีคนอื่นที่มีเจตนาน่าสะพรึงกลัวซุ่มอยู่ใกล้ๆเมื่อคำให้การของจอร์จได้รับการยืนยันว่าเป็นจริงเจ้าหน้าที่ FBI เริ่มสงสัยว่าเขาน่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของแฟนสาวอย่างไรก็ตามเขายังให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีได้ คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้เลยเซียร่าเป็นคนสู้ถ้ามีคนมาทำอะไรเธอต้องสู้กลับแน่นอนเว้นแต่จะเกิดขึ้นเร็วมาก เธออาจใส่หูฟังฟังเพลงอยู่แล้วไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วก็บูม คำกล่าวของจอร์จที่ว่าเซียร่าใส่หูฟังในคืนนั้นยืนยันว่าหูฟังที่พบใกล้จักรยานเป็นของเธอ แต่ทฤษฎีนี้ยังทิ้งคำถามใหญ่ไว้ใครเป็นคนทำและพวกเขาวางแผนอะไรกับเซียร่ากลุ่มอาสาสมัครจากสำนักงานนายอำเภอและ FBI เริ่มเดินเคาะประตูบ้านเพื่อหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องด้วยโชคและความมุ่งมั่นพวกเขาอาจพบเซียราที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าชาวบ้านต้องการให้เซียรากลับบ้านอย่างปลอดภัยแต่การสัมภาษณ์ตามบ้านส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ข้อมูลที่มีประโยชน์โชคไม่ดีนี้ดูเหมือนจะดำเนินต่อไปเมื่อกลุ่มหนึ่งไปถึงที่ดินขนาดใหญ่ของเจมส์ จิม วอลลี่เขาอธิบายว่าในวันที่เซียราหายตัวไปเขาออกไปขี่มอเตอร์ไซค์แต่รถเสียทำให้เขาต้องเข็นมันเกือบตลอดทางแม้ว่าจะออกไปนานเขายืนยันว่าไม่เห็นเซียราหรือใครที่อาจทำร้ายเธอเขายังบอกอีกว่าแม่ของเขาป่วยหนักเขาจึงใช้เวลาทั้งหมดดูแลเธอที่บ้านการสัมภาษณ์นี้ดูเหมือนจะไม่ได้ผลจนกระทั่งจิมพูดอะไรบางอย่างที่ ดึงดูดความสนใจของนักสืบ ผมเข็นมอเตอร์ไซค์ไปตามถนนแล้วเห็นจักรยานสองคันอยู่ในทุ่งข้าวสาลีผมคิดว่าผมจะไม่ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ที่นี่แล้วผมก็เข็นมันเข้าไปในทุ่งข้าวโพดเพราะแถวข้างนอกว่างอยู่มันหนัก500ปอนด์คุณไม่สามารถลากมันผ่านทุ่งข้าวโพดได้ง่ายๆผมเห็นจักรยานสีน้ำเงินและสีเทาถ่านวางอยู่ไม่ได้ตั้งขาตั้ง จากเรื่องราวของจิมดูเหมือนว่าเขาเคยอยู่ในที่เกิดเหตุและอาจเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์แต่มีปัญหาหนึ่งเขาอ้างว่าเห็นจักรยานสองคันในทุ่งข้าวโพดแต่ตำรวจพบเพียงคันเดียวมีใครกลับไปที่เกิดเหตุเพื่อเก็บจักรยานของตัวเองหลังจากจิมจากไปหรือไม่ การสัมภาษณ์ของจิมเริ่มให้ข้อมูลที่น่าสนใจแต่ยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่นักสืบก็ยิ่งสงสัยว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องมากกว่าที่เขายอมรับ ผมเห็นจักรยานสองคันแต่ผมไม่ได้เห็นเด็กหรือใครเลยผมคิดว่าจะทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ที่นี่แล้วเดินกลับบ้านแต่ผมเดินไม่ไหวเพราะเส้นประสาทไซอาทิกผมเลยตัดสินใจเข็นมันกลับมาผมถึงบ้านประมาณ4 ทุ่ม แม้ว่าจิมจะพูดอะไรแปลกๆแต่เขาไม่ได้ทำอะไรที่สมควรถูกจับกุมหรือค้นบ้านนักสืบพยายามจะไปต่อที่บ้านหลังถัดไปแต่จิมยืนยันให้พวกเขาค้นบ้านของเขาเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ อยากดูมอเตอร์ไซค์ของผมไหมอยากค้นที่ดินนี้ก็เชิญเลย ถึงแม้ว่าจิมจะยืนยันให้ค้นทรัพย์สินนักสืบก็ออกไปเพื่อสัมภาษณ์ชาวบ้านต่ออย่างไรก็ตามเมื่อหลักฐานจากที่เกิดเหตุถูกรวบรวมข้อมูลที่น่าสะพรึงกลัวถูกค้นพบทำให้ตำรวจต้องกลับไปที่บ้านของจิมอีกครั้งเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม เรากลับมาอีกครั้งเพื่อคุยอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยเรื่องหมวกกันน็อกที่คุณบอกว่าทำหาย ผมออกไปขี่มอเตอร์ไซค์วันนั้นไปตามถนนชนบทหลายสายแต่รถมีปัญหาผมเลยเข็นมันกลับมาถึงบ้านประมาณ4 ทุ่ม คำตอบของจิมดูคลุมเครือเขาจำรายละเอียดเส้นทางไม่ได้ซึ่งดูแปลกสำหรับนักสืบเมื่อถูกถามถึงหมวกกันน็อกที่พบในที่เกิดเหตุและมีคราบเลือดเขาปฏิเสธทันที ไม่มีคราบเลือดบนหมวกของผม ปฏิกิริยาของจิมดูแปลกเขาไม่เชื่อว่านักสืบพบคราบเลือดและเริ่มแสดงความหวาดระแวงเมื่อถูกถามถึงประวัติอาชญากรรมของเขาซึ่งรวมถึงคดีเกี่ยวกับกัญชาในอดีตนักสืบเริ่มสงสัยว่าเขาอาจซ่อนอะไรที่ร้ายแรงกว่านี้ เมื่อได้รับอนุญาตให้ค้นทรัพย์สินของจิมนักสืบพบสิ่งที่น่าสงสัยในโรงนาของเขามีถุงพลาสติกใสที่มีชื่อผู้หญิงติดอยู่ซึ่งจิมอ้างว่าเป็นแบรนด์ของชุดชั้นในที่เขาสะสมเพื่อแจกและวางแผนจะเปิดสตูดิโอบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่ในอนาคตคำอธิบายของเขาดูไม่น่าเชื่อถือโดยเฉพาะเมื่อพบคราบเลือดบนชุดชั้นในบางชิ้น ยิ่งไปกว่านั้นนักสืบพบห้องที่ทำจากกองฟางในโรงนาซึ่งมีที่นอนอยู่ข้างในและตู้เย็นที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นซึ่งมีกลิ่นแอมโมเนียรุนแรงและสุนัขดมศพให้สัญญาณว่าอาจเคยมีร่างมนุษย์ถูกเก็บไว้ในนั้นการค้นพบเหล่านี้ทำให้จิมยิ่งตื่นตระหนกเขายังคงยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่คำพูดของเขากลับดูเหมือนพยายามแก้ตัวมากขึ้น ถ้าผมจะทำอะไรผิดผมจะทิ้งหลักฐานไว้ให้คุณเจอเหรอเขาพูดพร้อมหัวเราะอย่างแปลกประหลาด กล้องวงจรปิดในพื้นที่ลักพาตัวแสดงให้เห็นรถบรรทุกของจิมผ่านไปมาในช่วงเวลาที่เซียราหายตัวไปซึ่งขัดแย้งกับคำให้การของเขาเขาพยายามแก้ตัวว่าขับรถไปตามหาหมวกกันน็อกที่ทำหายแต่คำอธิบายนี้ยิ่งทำให้เขาดูมีพิรุธ ในที่สุดหลักฐานมากมายรวมถึงคราบเลือดของเซียราบนที่นอนและชุดชั้นในซิปไทเส้นผมและเทปพันสายไฟที่พบในรถบรรทุกของจิมทำให้เขาถูกจับกุมในข้อหาลักพาตัวเซียร่าไม่กี่ชั่วโมงหลังการจับกุมร่างของเซียร่าถูกพบถูกฝังตื้นๆในทุ่งหญ้าไม่กี่ไมล์จากที่ดินของจิมเธอถูกมัดแขนขาและมีผ้าอุดปากในปากซึ่งเป็นสาเหตุให้เธอเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจสภาพศพและสิ่งของที่พบเช่นเสื้อผ้าลูกไม้และผ้าอ้อมผู้ใหญ่ตรงกับสิ่งที่พบในโรงนาของจิม ต่อมามีการเปิดเผยว่าจิมเคยก่อคดีลักพาตัวในปี 1990 โดยลักพาตัวร็อบบินการ์ดเนอร์ซึ่งรอดมาได้และทำให้เขาถูกจำคุกเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าเขาเตรียมการอย่างดีสำหรับการลักพาตัวเซียร่าและอาจมีเหยื่อรายอื่นที่ยังไม่ถูกค้นพบ การพิจารณาคดีของจิมเริ่มขึ้นในเดือนมีนาคม 2018 และเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาทำร้ายร่างกายลักพาตัวฆาตกรรมและการกระทำอันโหดร้ายต่อศพเขาถูกตัดสินประหารชีวิตและกำหนดวันประหารในวันที่ 20 พฤษภาคม 2025 ครอบครัวของเซียรารู้สึกโล่งใจที่ฆาตกรได้รับโทษแต่เชื่อว่าหากมีการลงทะเบียนผู้กระทำความผิดรุนแรงในพื้นที่การตายของเซียราอาจถูกป้องกันได้ จากการรณรงค์ของครอบครัวกฎหมาย CRS Law ถูกผ่านในเดือนธันวาคม 2018 เพื่อจัดตั้งทะเบียนผู้กระทำความผิดรุนแรงในโอไฮโอแม้ว่ากฎหมายนี้จะมาด้วยราคาของชีวิตอันมีค่าแม่ของเซียราหวังว่ามันจะนำสิ่งดีๆมาจากโศกนาฏกรรมของลูกสาวได้ แม่ของเซียราได้รับที่ดินของจิมจากการฟ้องคดีการเสียชีวิตโดยมิชอบและตัดสินใจรื้อถอนบ้านไร่ของเขาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเยียวยาและรำลึกถึงเซียรา เมื่อเราติดต่อจิมเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับคดีของเขาเขาตอบเพียงว่าขอบคุณแต่ผมไม่สนใจ